ไปมอเตอร์ไซค์มาคันนึง
ดูมอเตอร์ไซค์มาสิ
เร็ว
กูช้าหน่อยเว้ย
ทำไมวะ
แวะเซเว่นซื้อพลาสเตอร์
มึงจะแวะทำไมมึงก็มาเอามอเตอร์ไซค์มาเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้แม่งไม่รู้ไงรูตูดมันถึงรูตูด มันพองอ่ะ
เอามาเร็ว เฮ้ยไอ้นี่
มึงเร็วๆดิวะ
ไอ้นี่รู้จักคนเยอะ
ไอ้ควยมึงเร็วๆเดี๋ยวอีกครั้งมันไปไกลแล้ว
เออนะ ไปเร็วจูงมาจูงมาได้แล้วจูงมาเลยจูงมาจูงมาจูงมาเออดีพาหมามาเลี้ยงหรือไง
มึงให้จูงมอไซค์
จูงมอไซค์ก็จับแขนมาสิ
เอาก็
เออ เร็ว
กลัวมันพอง
เอาครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับให้น้องปั่นจักรยานโชว์รอบหน้าเดี๋ยวเราจะให้น้องนะครับโดดห่วงไฟโชว์ทุกท่านตลกอะไรเนี่ย
ชอปเปอร์
อ๋อแฮนด์สูง
ใช่
เฮ้ยมึงต้องขับไปนะ
ขับไปเนี่ย
มึงรู้กฎจราจรไหม
รู้
ไฟเขียวไฟแดงรู้นะ
รู้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารู้นะกูซ้อมก่อนไปดีกว่า
รู้ ได้ดิเพื่อน
สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องหยิบกุญแจมา
สตาร์ทมือป่ะ
สตาร์ทมือดิ หยิบกุญแจต้องถามทำไมสตาร์ทมือสตาร์ท
ก็ไม่รู้จึงจะเล่นที่อะไร
หยิบกุญแจมา ไม่ใช่รถอีแต๊ก มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ไง
เออ
สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือหยิบกุญแจมาเสียบไปที่คอไม่ใช่คอมือ คอรถ ไม่ใช่หยิบกุญแจมาเสียบไป เสียบไปสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง เงี้ย เงี้ย